กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีโครงการนะครับที่จะทำที่วัดระดับความสูงของน้ำในแท้งนะครับ โดย เราจะใช้อุปกรณ์ที่หาได้ตามทั่วไปหรือพวกขยะรีไซเคิลนะครับ ก็จะมีโครงอลูมิเนียมนะครับ มีรอกพลาสติก มีลวดสลิงเส้นเล็กขวดน้ำแล้วก็เหล็กฉากนะครับ เราก็นำอุปกรณ์ทั้งหมดเนี้ย มาต่อให้ได้ตามรูปนะครับ ซึ่งตัวเหล็กฉากเนี่ยเราจะเอาตามความกว้าง ของขอบบ่อนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปติดตั้งนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะนำ ตัวเหล็กฉากเนี่ยค่อมไปที่ขอบบ่อนะครับ แล้วก็ เอาขวดน้ำนะครับ เติมน้ำไปสักครึ่งขวดนะครับ ใส่ลงไปในแท้งนะครับ แล้วขวดน้ำเนี่ยมันก็จะจม อยู่ในน้ำเนี่ยประมาณครึ่งขวด เห็นไหมครับ เราใส่น้ำเพื่อให้ขวดมันลอยน้ำได้นะครับ อีกปลายข้างหนึ่งก็คือเอาไว้บอกระดับน้ำนะครับผม นะครับผม เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นนะครับ ขวดน้ำก็จะดัน ระดับน้ำให้ต่ำลงระดับบอก ครับ ตัวบอกระดับน้ำเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ก็จะต่ำลง ฉะนั้นผมจะเอา น้ำที่เต็มสูงสุดจะไว้อยู่ด้านล่างครับ แล้วเวลาน้ำต่ำก็จะ ตัวตุ๊กตานะครับ ที่ผมทำไว้เนี่ย มันก็จะดันขึ้นไปนะครับผม เห็นไหมครับ ดังภาพดังวิดีโอที่ให้เห็นนะครับผม ฉะนั้น เราเวลาเรา มาตรวจสอบนะครับ เราก็จะเห็นระดับน้ำปัจจุบันว่าจะสูงหรือต่ำ นะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม นะครับผม หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ไปเยอะ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับผม มาทำ คลิปวิดีโอ น่ารู้ต่างๆนะครับผมให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็จะมีทำเป็นคลิปเรื่อง Design Thinking นะครับผม มีลงหวยนะครับ อันนี้สำหรับ สายหวยนะครับ นะครับผมผมก็จะทำแบบนานาสาระอาจจะมีนะครับ อนาคตก็เป็นคลิปดูดวง